ข่าววันนี้คนร้ายชาวกัมพูชาบุกชิงทอง ยี่สิบสี่ บาท วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ รับแจ้งเหตุคนร้าย ใช้อาวุธปืนบุกชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ สาขาบางพลีภายในห้างแห่งหนึ่ง โดยก่อเหตุอย่างอุกอาจ ท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการไปยังตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้เร่งสืบสวนติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบคนร้ายเป็นชายผิวคล้ำสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สวมเสื้อโปโล แขนสั้นสีขาว กางเกงยีนขายาว สีเทาดำ สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า ใช้อาวุธปืนพกสั้น พร้อมระเบิดปิงปองขว้างเข้ามาในร้าน แล้วชักอาวุธปืนข่มขู่พนักงาน แล้วกวาดเอาทองรูปพรรณน้ำหนักรวม ยี่สิบสี่ บาท เป็นสร้อยคอทองคำ สอง บาท จำนวน สิบสอง เส้น หลบหนีออกทางประตูหลังห้าง โดยใช้รถจักรยานยนต์ สีแดงขาว เป็นพาหนะหลบหนี เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนติดตามคนร้ายไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงขาว ทะเบียน หนึ่ง กจ สามเก้าหนึ่งเจ็ด จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นคันที่คนร้ายใช้หลบหนี จอดอยู่ที่ร้านคาแคร์แห่งหนึ่ง ภายในซอยไทยประกัน ตำบลบางเสาธง เจ้าที่ตำรวจจึงได้เข้าตรวจสอบ จนทราบว่าผู้ก่อเหตุ ชื่อนายยงอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวกัมพูชา หลังจากนำรถจักรยานยนต์มาจอด ก็ได้ขับรถตู้ของเจ้าของร้านคาแคร์ออกไป แล้วนำไปจอดแถวบางปลา แล้วหลบหนีต่อไป เจ้าของร้านคาแคร์เล่าว่านายยงเป็นคนกัมพูชา ทำงานกับตนมานาน ไม่เคยมีปัญหา วันนี้มาทำงานครึ่งวันแล้วก็หายไป เคยมีครอบครัวแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องครอบครัวเขา ยืนยันว่าดูแลอย่างดี ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบของเจ้าของร้านทองที่เกิดเหตุ พบว่าสร้อยคอทองคำทั้งหมดยังอยู่ครบ เนื่องจากคนร้ายทำตกไว้ภายในร้าน ระหว่างหลบหนี จึงไม่ได้ทองไปแม้แต่เส้นเดียว วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม จังหวัดจันทบุรี พบบุคคลต้องสงสัย มีลักษณะการแต่งกาย คล้ายคนร้ายที่ก่อเหตุ อยู่บริเวณด่าน เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบและควบคุมตัว ต่อมาผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุบุกชิงทองดังกล่าวจริง โดยได้วางแผนล่วงหน้ามา สาม วัน ที่ก่อเหตุเพราะต้องการเงินกลับไปใช้จ่ายที่บ้าน เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเสาธง มารับตัวกลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าวต่อไป เจ้าหนี้ไปทวงเงิน เห็นสภาพบ้าน สุดท้ายต้องยกหนี้ให้ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มียายพิการคนหนึ่ง เลี้ยงเหลนผู้หญิงสองคน ตามลำพัง โดยอาศัยกระต๊อบผุพัง ซึ่งปลูกอยู่ที่ดินสาธารณะของหมู่บ้าน มีความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก โดยหลานสาวของยาย อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นแม่ของเหลนทั้งสองคน ปัจจุบันไปทำงานที่พัทยา นานๆจะกลับมาหา ได้ไปยืมเงินคนรู้จักมา หกพัน บาท ผ่านไปหลายเดือนก็ยังไม่ใช้คืน เจ้าของเงินจึงมาตามหาเพื่อทวงเงิน แต่พอเจ้าหนี้ไปเห็นสภาพบ้าน คนที่ยืมเงิน แม้คนที่ยืมเงินจะไม่ได้อยู่บ้าน เจอแต่ยายพิการเลี้ยงเหลนสองคน แต่ก็ไม่กล้าที่จะทวงเงินกับคุณยาย แต่กลับสงสาร จึงได้กลับไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง มาให้ยายกับเหลนกินประทังชีวิต ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปบ้านหลังดังกล่าว พบคุณยายอุดม อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อยู่กับเหลนผู้หญิงสองคน โดยคนโตอายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง คนเล็กอายุ แปด ปี เรียนอยู่ชั้นป สอง สภาพความเป็นอยู่น่าสงสารมาก คุณยายเล่าว่ามีลูกทั้งหมด สี่ คน เสียชีวิตไปแล้ว สาม คน ส่วนอีกคนมีครอบครัวไปอยู่ต่างจังหวัด ส่วนหลานสาวที่เป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนทำงานอยู่พัทยา ส่งเงินมาให้ครั้งละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท ปัจจุบันใช้เงินเบี้ยผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาท เบี้ยพิการเดือนละ แปดร้อย บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ สามร้อย บาท ส่วนเหลนสองคนก็ช่วยเก็บขวดมาขาย ได้ครั้งละ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถาม นางสาวณัฐยา และนางสาวอัญชลิน เจ้าของเงินที่หลานยายไปยืม โดยเล่าว่ารู้จักกับหลานยายมานานแล้ว แต่ไม่เคยไปบ้าน เมื่อ หก เดือนที่แล้ว หลานยายมาขอยืมเงิน หกพัน บาท และรับปากว่าจะรีบคืนให้ กระทั่งผ่านไป หก เดือน ติดต่อเขาไม่ได้ จึงตัดสินใจไปหาที่บ้าน ผู้ทวงถามเงินที่ยืมไป เมื่อไปถึงบ้าน ไม่เจอคนยืม แต่เห็นสภาพบ้านและความเป็นอยู่ จึงเกิดความสงสาร จึงตัดสินใจยกหนี้ให้ และวันต่อมาได้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปให้ ทั้งยายและเหลนดีใจมาก และน้องสองคนยังได้เขียนการ์ดอวยพรให้ตนทั้งสองคน รู้สึกประทับใจมาก หากใครอยากช่วยเหลือ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สอง หก ศูนย์ ห้า สาม จบข่าว สวัสดีครับ